สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับ วันนี้ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เข้ามาติดตั้งปิ๊บอลูมิเนียม ตัวนี้จะเป็นสี่เอ่อห้าสิบห้า ลิตร Super Black นะครับ สำหรับ Forza สามห้าศูนย์ ต้องเปลี่ยนมือจับก่อนนะครับ ต้องเป็นมือจับของ Forza สามร้อย มันจะมีรูน็อตนะครับ แล้วก็ลูกค้าติดตั้ง rack ท้ายนะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเป็น rack ท้ายเหล็กพับนะครับ งานสวยแข็งแรงสามารถใส่ได้กับกล่องทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยนะครับผม นี่แล้วก็ปี๊บท้าย ปี๊บท้ายจะเป็นรุ่น ห้าสิบห้า ลิตร Super Black นะครับ รุ่นนี้มันจะมีตัว X X เป็นแบบอลูมิเนียมสะท้อนแสงด้วยนะ มันมีทั้งด้านท้ายแล้วก็ด้านข้างเลยนะครับ ข้อดีพอเวลารถขับตามด้านหลังนะครับ ตัวนี้มันจะสะท้อนแสงเลย ชัดเจนกว่าสติกเกอร์ inner ด้านในนะครับ จะเป็นสีดำหมดดำล้วนทั้งชุดเลย จะมีสายรัดหมวกให้ด้วย แล้วก็นี่ ตัวนี้จะเป็นสายสลิงนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่ง สองด้านบนสองฝั่งนะครับ ใส่หมวก touring หมวกวิบากได้ประมาณหนึ่งใบเต็มๆเลยนะครับ สำหรับ Forza สามร้อย สามห้าศูนย์น่ะ ขนาดประมาณห้าสิบห้าลิตรก็กำลังดีนะ ร้านเราเหมือนสนามแข่งครับผม พอเวลาไฟเขียวทีก็จะรถก็จะซิ่งหน่อย นี่ตัวนี้ห้าสิบห้าลิตรนะครับ เป็นรุ่นดำ Super Black นะ มันจะมีทั้งตัวดำล้วนก็มีนะครับ ดำล้วนทั้งชุดเลย หรือบางคนอยากจะได้ไอ้ดำปุ๊บตัดเงินอย่างนี้ก็สวยดีนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเบาะพิงนะครับผม เบาะพิงทางร้านก็แถมให้ด้วยนะ เป็นเบาะพิงตรงรุ่นเลย พอเวลาเราติดตั้งกล่องไปนะครับ เอ่อ ให้พยายามเลยเบาะหลังมานิดนึงนะ พอเวลาเปิดเบาะมันจะได้ไม่ชนนะครับ เดี๋ยวดูมุมจากด้านหน้ารถ จะเห็นได้ว่ามันก็ไม่เลยช่วงตัวรถนะ มันจะไม่ใหญ่เท่าตัว หกสิบห้า ลิตรนะครับ สำหรับ ห้าสิบห้า ลิตรอ่ะ จะเข้ากับพวก Forza มากกว่า ถ้าไซส์ สี่สิบห้า ก็จะเล็กลงไปอีกนิดนึง นี่เห็นไหม ตัว X เนี่ยมันจะสะท้อนแสงเลยนะครับ พอเวลามีแสงหรือมีอะไรมากระทบเขานะ ก็ดีอยู่แหละ พอเวลาตอนคืนเห็นชัดเจนนี่ ถือว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ เป็นอลูมิเนียมทั้งใบเลยนะพวกนี้ สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้เลยนะครับ ที่ที่ร้านเราจะมีสองสาขานะ สาขานี้จะเป็นสาขาตรงข้ามพาต้าปิ่นเกล้านะครับผม อีกสาขาหนึ่งอยู่ซอยวัดศรีประวัติ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เข้าไป เข้าไปในซอยฝั่งตรงข้ามร้านเก่านะครับ ร้านเดิมที่ย้ายเข้าไป ฝากไว้ด้วยนะครับปี๊บตัวนี้เป็นรุ่น ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ แล้วก็มือจับ Forza สามร้อย rack ท้ายเป็นแบบเหล็กพับนะครับ หรือจะเป็น rack ท้ายเป็นแบบอลูมิเนียม จี ที อาร์ ก็มีนะ หน้าตาก็ประมาณนี้ นี่ครับผม ที่ร้านเราก็มีกล่องให้เลือกเยอะมากๆนะครับ ขอบคุณครับ